เพราะว่าล่าสุดทีมข่าวเนชั่นทีวีของเราเกาะติดปฏิบัติการหลังจากเกิดอุโมงค์รถไฟความเร็วสูงไทยจีนช่วงคลองขนานจิตตำบลจันทึกอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมามีดินถล่มทับอุโมงค์ที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างทำให้หัวหน้าคนงานชาวจีน2คนแล้วก็แรงงานชาวเมียนมาอีก1คนถูกดินถล่มทับแต่ยังไม่ทราบชะตากรรมตั้งแต่วันแรกการค้นหาวันนี้เข้าสู่วันที่3คาดว่าน่าจะเป็นข่าวดีครับเพราะนอกจากพบสัญญาณชีพจรแล้วยังพบตำแหน่งรถดัมและก็รถแบ็คโฮของผู้สูญหายล่วงเข้าสู่วันที่3กับภารกิจค้นหาตัวผู้ประสบภัยที่ถูกดินถล่มอยู่ในอุโมงค์สูญหายไป3รายล่าสุดสัญญาณที่ดีเมื่อเจ้าหน้าที่สามารถสอดท่ออากาศเข้าไปจนถึงวัตถุบางอย่างเชื่อว่าน่าจะเป็นรถแบ็คโฮหรือไม่ก็เป็นรถดัม นายเกริกเสกสรรวาตะสิริผู้อำนวยการส่วนปฏิบัติการพิเศษค้นหากู้ภัยยืนยันกับทีมข่าวนะครับว่าภายหลังจากทีมค้นหากับกู้ภัยในเขตเมืองแห่งชาติหรือว่า USAR Thailand ได้นำเครื่อง Life Detector เข้าไปสแกนหาสิ่งมีชีวิตการแสดงผลของเครื่องพบนะครับว่ายังสามารถตรวจหาสัญญาณชีพได้อยู่นอกจากนี้ยังได้รับรายงานนะครับว่ามีการเจาะท่อไปถึงรถดัมที่อยู่ด้านในแล้วจึงเชื่อว่าวันนี้แหละน่าจะเป็นข่าวดีในขณะที่นายคณัชชนศรีเจริญนายอำเภอปากช่องก็ยืนยันอีกเสียงนะครับว่าภายหลังปฏิบัติการค้นหาสัญญาณชีพครั้งล่าสุดเมื่อคืนยังสามารถจับสัญญาณชีพได้อยู่นะครับส่วนปฏิบัติการใช้เครื่องไฮดรอลิกดันท่อขนาด 1.2 เมตรยาว 6 เมตรเข้าไปในจุดที่รถดัมหรือว่ารถแบ็คโฮจอดอยู่นั้นขณะนี้ได้ดันไปแล้วประมาณ 3 เมตรแต่ต้องหยุดปฏิบัติการก่อนเพราะอาจจะไปเจอก้อนหินขนาดใหญ่ได้ ทีมหัวหน้าวิศวกรโครงการจึงปรับเปลี่ยนแผนโดยการสอดท่อขนาด 40 มิลลิเมตรความยาว 6 เมตรเข้าไปแทนเมื่อสอดท่อเข้าไปจนสุดปลายสายพบว่าท่อขนาดดังกล่าวนั้นกระทบเข้ากับวัตถุบางอย่างคาดนะครับว่าน่าจะเป็นรถดัมหรือไม่ก็รถแบ็คโฮที่ถูกดินสไลด์ตัวลงมาทับอยู่ด้านล่างก็เลยสอดท่อขนาด 40 มิลลิเมตรเข้าไปเพิ่มอีก 2 ท่อด้วยกันเพื่อพยายามอะไรฮะอัดออกซิเจนเข้าไปเพิ่มอากาศหายใจด้านในโดยหลังจากนี้อาจจะต้องมีการประชุมหารือถึงแนวทางในการปฏิบัติงานกันอีกครั้งหนึ่งครับ
ก็มีการตัดสินใจใช้ ท่อนะครับดันท่อขนาด1เมตร20เนี่ย พยายามดันเข้าไปแต่ไม่ถึงนะครับดันเข้าไปได้ประมาณแค่3เมตรแล้วก็ไม่ถึงแล้วก็มีการใช้ท่อขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง40มิลลิเมตรเนี่ยขนาดความยาว6เมตรเนี่ยดันเข้าไปอีก ดันเข้าไปคราวนี้ก็ไปพบ คิดว่าคาดว่าเป็นรถดำ นะครับก็ไปพบว่ามีวัตถุก็คาดว่าเป็นรถดำนะครับ ก็เลยทางทีมงานก็เลยดันท่อเพิ่มเข้าไป เพื่อเป็นการเติมอากาศในเบื้องต้นนะเติมอากาศเข้าไปในเบื้องต้นนะครับ และในช่วง5 ทุ่มต่อมาเนี่ยก็จะมีเรื่องของการนำดินออกมีเอารถแมคโครเนี่ยนำดินออกมาเพื่อพยายามที่จะเข้าให้ใกล้ จุดที่ถูกทับ ที่มากที่สุดมิลลิเมตรเนี่ย
มีรายงานข่าวเข้ามานะครับว่าช่วงตี 4ที่ผ่านมาได้มีทีมกู้ภัยจากจีนครับชื่อว่าทีมหูหนานซันชายซึ่งเป็นทีมกู้ภัยของบริษัทดังกล่าวรวม 6 คนได้เข้าหารือประชุมร่วมกับการปฏิบัติงานทางนี้เชื่อว่าทีมกู้ภัยจากจีนน่าจะมีความชำนาญในเรื่องของการกู้ภัยภายในอุโมงค์มากกว่าทำให้ทางฝั่งของไทยต้องปรับแผนโดยการสั่งเคลื่อนย้ายทีมกู้ภัยของไทยนะครับออกมาจากจุดเกิดเหตุโดยเจ้าหน้าที่ฝั่งของไทยจะทำหน้าที่ให้การสนับสนุนเท่านั้นครับ
ของกู้ภัยจากประเทศจีนเนี่ยโดยของทางบริษัทเองเนี่ยก็ได้เข้ามานะประมาณ6คนเข้ามาแล้วก็มีการหารือในการให้การช่วยเหลือตัวผมเองเนี่ย ก็เลย สั่งการให้ทีมกู้ภัยของเราเองเนี่ยนะถอยออกมานะแล้วก็ปรับรูปแบบในเรื่องของเป็นการให้การสนับสนุนทีมกู้ภัยของบริษัทเนี่ยก็ มีความชำนาญและเชี่ยวชาญสูง นะเนื่องจากเป็นการทำงานในพื้นที่ที่เขามีความชำนาญ และก็มีความเสี่ยงสูงนะครับตอนนี้เข้าใจว่าก็ยังมีการเตรียมให้การช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนในการที่จะนำคนออกมาจาก จุดเกิดเหตุนะครับ
นอกจากนี้นะครับนักข่าวของเนชั่นทีวีคุณอังทิติชยาได้เกาะติดบรรยากาศการช่วยเหลือเท่าที่สังเกตในช่วงเช้าที่ผ่านมานายอำเภอปากช่องพร้อมกับนางปรางสวรรค์คงวัฒนะผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2บ้านท่าหีบได้เดินทางมาอีกฝั่งหนึ่งของอุโมงค์เพื่อทำพิธีครับจุดธูปเทียนขอเจ้าป่าเจ้าเขาภาวนาขอให้ผู้สูญหายทั้ง3รายมีชีวิตรอดแล้วก็ช่วยเหลือออกมาได้อย่างปลอดภัยครับ
ขอเจ้าป่าเจ้าเขา หลวงพ่อใหญ่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในที่นี้ขอ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางให้ด้วยนะคะ
คุณทูบไทยเขียวหนึ่งในพนักงานของบริษัทไทยเอนจิเนียร์และอุตสาหกรรมจำกัดเปิดเผยนะคะบอกว่าทางบริษัทได้ระดมทีมงานเข้ามาช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องตรวจพบสัญญาณชีพคนที่อยู่ใกล้กับจุดที่ขุดเจาะจากนั้นค่ะมีการสอดท่อแคสซิ่งนะคะซึ่งเป็นท่อเหล็กขนาดเล็กมีอุปกรณ์ตรวจจับตำแหน่งความยาว 6 เมตรต่อท่อนทะลวงเข้าไปเพื่อเพิ่มอากาศในอุโมงค์เข้าไป 1 รายด้วยกันส่วนอีก 2 รายเนี่ยยังไม่แน่ชัดในส่วนของการค้นหาร่างผู้ประสบภัยจะมีการปรับแผนปฏิบัติการขอรับการสนับสนุนทีมเจ้าหน้าที่แล้วก็เครื่องมือจากสำนักธรณีวิทยากรมทรัพยากรธรณีนำเครื่อง real-time kinematic หรือว่า RTK มารังวัดหาพิกัดเพื่อระบุตำแหน่งที่แม่นยำนะคะด้วยดาวเทียมแบบจนบริเวณด้านบนอุโมงค์เพื่อเพิ่มความแม่นยำให้กับ GPS และจะไปตรวจดูชั้นดินที่เป็นโพรงเพื่อหาช่องทางในการเจาะอุโมงค์เข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยควบคู่ไปกับการปฏิบัติการช่วยเหลือด้านล่างภายในอุโมงค์ซึ่งคาดว่าทีมสนับสนุนจะนำเครื่องมืออุปกรณ์มาถึงช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ
ธรณีวิทยาเขากำลังเดินทางมาแล้ว
อ่า คือมีหน่วยงานมาเพิ่มใช่ไหมครับวันเนี้ย
ใช่ใช่จะมาช่วย
เป็นของอะไรครับ
เป็นผู้รับเหมาไอ้ทำของไทยเอ็นอ่ะ
อ่าครับแล้วแผนวันนี้เป็นไง
ก็จะมาเอาเครื่องมือมาช่วย ไปสำรวจข้างบน
เออ
หาตำแหน่งที่มันเป็นโพรงเพื่อจะ มีเปลี่ยนแผนขุดข้างบนแต่ยัง
คือไปดูข้างบนด้านบนไอ้อุโมงค์ใช่ไหมครับ
ใช่ จะเดินทางมา
ขณะที่นายเอกรัฐศรีอารยันพงศ์หัวหน้าสำนักงานผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยเปิดเผยความคืบหน้าในการช่วยเหลือคนงานที่ติดอยู่ภายในทั้ง3รายล่าสุดทีมกู้ภัยหูหนานซันชัยจากประเทศจีนซึ่งเป็นทีมกู้ภัยพื้นที่ภัยพิบัติพร้อมอุปกรณ์กู้ภัยก็เดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุนะคะร่วมปฏิบัติงานกับทีมกู้ภัยของการรถไฟในการเร่งรัดให้ความช่วยเหลือคนงานที่ติดในอุโมงค์มีการประชุมสรุปความเข้าใจเกี่ยวกับสถานการณ์เบื้องต้นและแผนดำเนินการกู้ภัยตามมาตรการทางเทคนิคด้านความปลอดภัยตลอดจนการกำหนดแผนกู้ภัยร่วมกันในระยะต่อไปขณะเดียวกันกระทรวงคมนาคมมีการประสานหน่วยงานด้านวิศวกรรมของภาครัฐและเอกชนที่มีความเชี่ยวชาญมาเสริมทีมกู้ภัยนะคะเพื่อจะเร่งดำเนินการให้ความช่วยเหลือได้เร็วมากขึ้นภายใต้มาตรฐานด้านความปลอดภัยสูงสุดขณะที่คุณสุรพงษ์ปิยโชติรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมก็สั่งการให้การรถไฟตรวจสอบข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็รายงานสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุรวมถึงดำเนินการปรับปรุงความปลอดภัยให้เป็นไปตามมาตรฐานและก็แนวทางปฏิบัติรวมทั้งให้ไปตรวจสอบสัญญาจ้างในส่วนของความรับผิดชอบการประกันภัยมาตรการเยียวยาให้กับผู้เสียหายแล้วก็สั่งการให้ผู้รับจ้างแล้วก็ที่ปรึกษาควบคุมงานที่อยู่ระหว่างดำเนินโครงการก่อสร้างของการรถไฟทั่วประเทศไปตรวจสอบความปลอดภัยของทุกโครงการอย่างเข้มงวดด้วยค่ะ
ช่วงบ่ายนะครับคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่จุดเกิดเหตุพอไปถึงได้พูดคุยประชุมงานกับเจ้าของโครงการรวมไปถึงวิศวกรควบคุมโครงการเพื่อสรุปเหตุการณ์ปฏิบัติการการช่วยเหลือตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาต่อเนื่องมาจนถึงเช้าวันนี้ก่อนจะเดินทางเข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุใช้เวลาประมาณ 20 นาทีคุณอนุทินให้สัมภาษณ์นะครับว่าจากการลงพื้นที่พบว่าบริเวณจุดที่ถล่มลงมายังคงน่าเป็นห่วงเนื่องจากการช่วยเหลือด้วยวิธีการสอดท่อพอดันท่อเข้าไปหินแล้วก็ดินที่ถล่มลงมาก็จะดันเข้ามาภายในท่อทำให้ต้องเปลี่ยนแผนการปฏิบัติงานเป็นการสร้างกล่องค้ำยันเพื่อป้องกันดินแล้วก็หินที่จะไหลลงมาเพิ่มเติมเมื่อทำกล่องค้ำยันเสร็จเรียบร้อยจากนั้นก็ค่อยๆขุดเข้าไปเรื่อยๆทั้งนี้ยังไม่ยืนยันนะครับว่าจะพบผู้สูญหายออกมาจากจุดที่ดินถล่มแต่ทางเจ้าหน้าที่ยืนยันนะครับว่าจะเร่งดำเนินการโดยเร็วที่สุดส่วนเรื่องความขัดแย้งระหว่างเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานทั้งสองฝ่ายมีการเคลียร์แบ่งพื้นที่การปฏิบัติงานกันแล้วรวมไปถึงหน่วยงานภาครัฐก็มีความชัดเจนทั้งนี้การตัดสินใจสูงสุดอยู่ที่ผู้ว่าราชการจังหวัดครับ
รายละเอียดเดี๋ยวผมต้องถาม ผู้เชี่ยวชาญแล้วนะครับตอนนี้เอาว่า อะไรก็ตามที่เข้าไปแล้ว เราคิดว่ามันมีโอกาสที่จะ กู้ชีพ กู้ชีวิต ผู้เคราะห์ร้ายทั้ง3ได้เนี่ย ก็ทำไปก่อน โดยที่คนของเราก็ต้องไม่อันตรายด้วยนะครับ ผมไม่ถ้าเป็นผมผมไม่ยืนยันอย่าไปกดดันด้วยเวลา ไม่มีครับผมเคลียร์แล้วครับผมเคลียร์แล้ว มีความเป็นพี่เป็นน้องกันหมดแล้วก็ท่านรองผู้ว่าการรถไฟฝ่ายก่อสร้างท่านก็อยู่ที่นี่ด้วยเพราะฉะนั้นคนที่ตัดสินใจได้อยู่ที่นี่หมดแล้วนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกังวลเรื่องตรงนั้น
ล่าสุดคุณอังทิติชยายังรายงานนะครับว่าสักประมาณ 16 นาฬิกาเศษมีรายงานทางวิทยุถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยว่าพบร่างผู้สูญหายคนแรกแล้วนะครับแต่การลำเลียงร่างออกมายังต้องวางแผนเรื่องความปลอดภัยอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ
ในเวลาต่อมาค่ะคุณอนุทินประชุมกับผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาคุณชัยวัฒน์นะคะหน่วยค้นหาแล้วก็กู้ภัยพร้อมกับภาคเอกชนคุณอนุทินเปิดเผยว่าตอนนี้สิ่งที่เป็นความหวังและเป็นเรื่องที่ยินดีคือเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาทางทีมกู้ภัยเข้าไปตรวจสอบสัญญาณชีพพบสัญญาณชีพของทั้ง3คนอยู่สันนิษฐานได้ว่าทั้ง3คนอาจจะยังมีชีวิตอยู่ในยานพาหนะคันหนึ่งเป็นแบ็คโฮ2คนแล้วก็รถดัมอีก1คนนะคะนอกจากนี้จะมีการใช้วิธีนำเหล็กไอบีมเข้าไปสร้างอุโมงค์จากนั้นทำการขุดดินออกมาเมื่อถึงตัวรถแล้วก็ต้องใช้วิธีทางการกู้ภัยเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือเพื่อจะเอาตัวผู้เคราะห์ร้ายเนี่ยออกมานะคะอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการสร้างอุโมงค์หลายชั่วโมงภายหลังจากที่ผู้ประสบภัยออกมาที่ด้านนอกจะมีการปฐมพยาบาลนำส่งต่อไปที่โรงพยาบาลปากช่องนานาเส้นทางในการลำเลียงผู้ประสบภัยหากเป็นช่วงเวลากลางคืนจะใช้วิธีลำเลียงด้วยรถเลื่อนซึ่งจะวิ่งบนรางรถไฟเพื่อส่งผู้ประสบภัยให้เร็วที่สุดนะคะแต่ถ้าพบผู้ประสบภัยในช่วงเช้าหรือว่าเช้ามืดก็จะใช้วิธีการยกขึ้นคอเพื่อไปโรงพยาบาลตอนนี้สั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นผู้บัญชาการสถานการณ์แล้วก็ย้ำนะคะว่าไม่อยากให้ผู้ประสบภัยติดอยู่ภายในอุโมงค์เกิน 72 ชั่วโมงค่ะ
พร้อมตอนนี้ก็คือในเรื่องของการสนับสนุนพร้อมหมดนะครับถ้าเราได้ตัวผู้เคราะห์ร้าย ออกมาไม่ว่าจะเป็นคนเดียว2คนหรือ3คนเนี่ยเขาจะมีแพทย์มารับต่อไปทันทีตอนนี้ยืนยันได้ว่ายังมีชีวิตและยังมีการเคลื่อนไหวอยู่ อันนี้ ก็ต้องเชื่อเครื่องนะ แล้วก็เพราะว่าเขาตรวจจากหลายจุดไม่ใช่ว่าตรวจอยู่จุดเดียว เราก็ต้องเชื่อตรงนี้ก่อนละนะครับผลจะเป็นไงไม่สนแล้วต้องอนุมานว่าเขายังมีชีวิตอยู่ปลอดภัย
มีรายงานว่าก่อนที่คุณอนุทินจะเดินทางกลับนะคะมีการยกมือไหว้สาธุคุณผู้ชม
ไป นะครับติดกันเนี่ย
นี่เดี๋ยวให้ดูนะคะ
นะครับเป็น
ยกมือไหว้เลยนี่สาธุอย่างนี้เลยขอให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีหลังจากนั้นก็เดินขึ้นรถและเดินทางกลับค่ะ